Action เธอจะอยู่คอยใคร อ้าวไม่ต้องคอยแล้วนะครับนะนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับหนึ่งหัวนะครับพร้อมส่งนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับเป็นอวนลอยนะครับเอ่อลูกค้านะครับทุกคนนะครับจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่นะครับผมจะขายเป็นอวนเข็นนะครับจริงๆอวนลอยก็มีนะครับขายได้ทุกวันนะครับเนี่ยลูกค้าสั่งเข้ามาในระบบ เลยมาดูนะครับ ในระบบแบบไหนนะครับบางคนไม่เข้าใจในระบบก็คือในตะกร้าร้านค้านะครับด้านบนนะครับของ TikTok Seller นะครับกดเข้าไปดูนะครับน่าจะมีรายการสินค้านะครับอยากได้ตัวไหนเลือกนะครับอันนี้ลูกค้านะครับเลือกมาเป็น อวนลอยนะครับนี่อวนลอย เอ็น สิบห้า นะครับจะเอาไปล้อมก็ได้จะเอาไปลากก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะใช้นะครับบางคนเอาไปลากในคลองก็ได้นะครับลากสักครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาปลดปลาแบบนั้นก็ได้นะครับถ้าปลาเยอะนะครับลากเข็นสักทีนึงแล้วก็เอาปลากลับไปปลดที่บ้านก็มีนะครับแล้วแต่คนจะใช้นะครับมันไม่ มันไม่ตายตัวนะครับนะอันนี้นะครับเป็น เอ็น สิบห้า นะครับ เอ็น สิบห้า นี่นะครับอวนลอยสวยมากๆนะครับหัวนี้ดูอ่ะดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ อ่าลูกทุ่นนะครับสองร้อยลูกนะครับไม่ได้ห่างนะครับอันนี้อวนลอยนะครับไม่ใช่อวนจมนะครับลอยแน่นอนนะครับลูกลูกทุ่นถี่นะครับนี่นะครับเอาไปวางนะครับเรือเห็นชัดด้วยแบบนี้นะครับนี่นะครับตะกั่วก็สองร้อยลูกนะครับสำหรับอวนลอยนะครับ ถ้าสนใจนะครับกดเข้ากดเข้าไปสั่งได้เลยนะครับในตะกร้าร้านค้านะครับ หรือไม่ก็นะครับถ้ากดสั่งไม่เป็นนะครับทักข้อความเข้ามานะครับหรือไม่ก็ติดต่อมาหาผมนะครับโดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้นะครับร้านขายอวนนะครับสีน้ำเงินริมทะเลนะครับติดหาดสำเร็จนะครับร้านท่าชนะอวนลากนะครับ เธอจะอยู่คอยใครอ่ะเดี๋ยว ขอสายสัญญาสักหนึ่งเพลงเพลงอะไรดีวะ เออเอาเป็น ฝรั่งแย่งแฟนดีกว่านะครับของสุริโยสุริยานะครับนะเอ่อก๊อปปี้สายันสัญญานะครับนะมีสายันสัญญาเป็นไอดอลนะครับเอ่อ เสียได้อย่างจังฉันโดนฝรั่งแย่งแฟนเอาไป จนได้ มันสุดชอกช้ำ หัวใจต้องนอนร้องไห้ นะ เสียดายอย่างจัง โอ้ยมีหลายเพลงนะครับของ สุริโยสุริยานะครับลองไปหาดูนะครับพี่เขาร้องเพลงนะครับเพราะนะครับผมก็ชอบนะครับนะ cover เพลงอะไรวะสาวยโสธรนะครับแล้วลองเข้าไปดูนะครับเออ อาจารย์สายันสัญญา นะครับ ผมก็ชอบหลายเพลงนะครับ เออตามนั้นเลยครับฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจะมาร้องเพลงให้ฟังใหม่นะ